ที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งมีแม่น้ำกั้นระหว่างสองฟาก ชาวบ้านจึงร่วมใจกันสร้างสะพานเพื่อข้ามฝั่ง แต่สะพานนั้นเล็กมากทำให้ข้ามได้เพียงทีละหนึ่งคนเท่านั้น วันหนึ่งมีแพะกำลังจะข้ามสะพาน มันสังเกตเห็นแพะอีกตัวกำลังเดินข้ามมาจากอีกฟากหนึ่ง แต่สะพานก็เล็กมากจนพวกมันไม่สามารถเดินสวนกันได้ และแพะทั้งสองก็ยืนหยุดที่กลางสะพาน ต่างฝ่ายต่างก็รอ ให้อีกฝ่ายหลีกทาง แต่ก็ไม่มีใครยอมถอยเลย เจ้าควรให้ข้าไปก่อน เพราะข้าอาวุโสกว่าและแข็งแรงกว่าเจ้า แพะตัวหนึ่งพูด แพะอีกตัวได้ยินก็ไม่ยอม เจ้าต่างหากที่ควรถอยไป เพราะข้าเดินข้ามมาก่อนเจ้า แพะทั้งสองตัวเถียงกันโดยไม่มีใครยอมใคร สักพักพวกมันก็เริ่มต่อสู้กันอย่างดุเดือด และในไม่ช้าแพะทั้งคู่ก็เสียหลักตกลงไปในแม่น้ำเบื้องล่าง กระแสน้ำเชี่ยวกรากพัดพาพวกมันลงไปในน้ำลึก จนต้องลาโลกไปทั้งคู่ ผ่านไปอีกไม่นาน ก็มีแพะอีกสองตัวผ่านมาจะข้ามสะพานจากคนละฟากฝั่ง เหตุการณ์เริ่มซ้ำเดิม แพะสองตัวเถียงกันว่าใครควรได้ข้ามก่อน ส่วนอีกตัวต้องถอย หลังจากเถียงไปได้สักพัก แพะอีกตัวหนึ่งก็นึกขึ้นได้ก่อนจะเอ่ยมาว่า สะพานนี้แคบเกินไป หากเราทั้งคู่ต่อสู้กัน ก็จะทำให้พวกเราตกลงไปในแม่น้ำเอาอย่างนี้ดีไหมข้ามีวิธี เดี๋ยวข้าจะหมอบลงให้เจ้าข้ามตัวข้าไปก่อน แล้วข้าค่อยลุกเดินต่อไป แพะอีกตัวหนึ่งเห็นด้วย และนึกชื่นชมในความฉลาดของแพะตัวนั้น มันรอให้แพะผู้ออกไอเดียนอนหมอบลง แล้วจึงก้าวเดินข้ามไป ในที่สุดแพะสองตัวก็ข้ามสะพานได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องออกแรงต่อสู้หรือเป็นอันตรายแม้แต่นิดเดียว หลาย ๆ ครั้งที่ความโกรธและความยึดมั่นในตัวตน ก็นำไปสู่ความเดือดร้อน แต่ความอ่อนน้อมถ่อมตนจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ลุล่วงทั้งสองฝ่าย